ใครจะมาเที่ยวที่บึงโขงหลงนะครับ มาไหว้ปู่อือลือนะครับ ก็มาลงเรือได้ที่ท่าเรือเมืองนาคา1หรือจะมาพักที่รีสอร์ทเฮือนเชียงบึงนะครับ ก็มาได้ก็จะมีรีสอร์ทติดริมน้ำหรืออยากได้เรือบริการเราจะพาไปทั้งหมดจะมี 4 จุด ก็มันเพิ่มมาอีกจุดหนึ่งคือองค์ปู่อือลือองค์ใหญ่ ก็เราจะไปเกาะดอนโพเกาะดอนแก้ว บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปู่อือลือองค์ใหญ่ ที่อยู่ริมบึงนะครับ เบอร์โทรของเราก็จะมี 082 2929 423 ครับ
ค่ะ สนุกมากวันนี้ได้
ก็
ไหว้ได้สักการะหลายจุดเลยค่ะ ทัศนียภาพก็สวยงามคนไหนไม่เคยมาลองโทรมาซักถามดูนะคะ
ครับ
ค่าเรือถ้ามีคนอื่นแจมด้วยก็ค่าเรือคนละ 100 บาท แต่ถ้าเรามาจำนวนน้อยเหมาเรือเล็กก็ 300 บาท
ครับ ถ้าลำใหญ่ก็ 500
ค่ะ
ครับผม
ขอให้โชคดีนะคะ
ครับผม
ใครมาไหว้ตรงนี้โชคดีทุกคน
ครับผมก็วันที่ 31 นี้คนที่ถูกรางวัลที่ 1เขาจะเอาองค์ปู่ย่าที่เขาหล่อไว้
มา
เอามาถวายที่เกาะดอนแก้วครับ
โอ้คนถูกรางวัลที่หนึ่งเขา
บวงสรวงครับบวงสรวง ก็มานี่ก็จะถูกบ่อยครับ
แม้แต่คนเจ้าของเรือ
เนี่ยคนขับเรือคนขายลอตเตอรี่นี่ ผมก็จะถูกกับเจ้านี้ประจำ
ค่ะ
ถูกเนี่ยก็ถูกกับเจ้านี้ประจำจนเรือเสร็จแล้วครับ
ค่ะจนได้ซื้อเรือ
ครับเรือลำนี้ก็หมดเป็น
กี่แสนคะเนี่ยเกือบ500,000ขอให้โชคดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะนะ